คณะอนุกรรมาธิการความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวและการกีฬาในคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว วุฒิสภา ประชุมครั้งที่ 18/2568 พลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึง ประธานคณะอนุกรรมาธิการ เป็นประธานเปิดการประชุม โดยมีนายสุมิตร หิรัญวงศ์ ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา และนายประวิทย์ ลิ้มเจริญ ประธานสมาคมสันนิบาตสมาคมแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมนักข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะผู้ติดตาม นางสาวศิริลักษณ์ ตันงามตรง อดีตสมาชิกสภาจังหวัดราชบุรี เขต 3 อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี และนางสาวสุวรรณ เกิดทวี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว สำนักเลขาธิการวุฒิสภา อาคารรัฐสภา 2 ห้องประชุม AC 426 ชั้น 4 โดยที่ประชุมมีวาระการประชุม 3 วาระ โดยประธานชี้แจงในที่ประชุมให้ที่ประชุมทราบ พร้อมรับรองรายงานการประชุมในวาระ 2 และวาระที่ 3 เพื่อพิจารณา สรุปผล และมอบรางวัลโครงการ The Active House สภาฟิตพิชิตสุขภาพ ผ่านแอปพลิเคชัน Calories Credit Challenge CCC พร้อมเสนอข้อมูลการท่องเที่ยวและการกีฬาในครั้งนี้ด้วย ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน